ตีลิ้นเปล่า
ว่าไงนะลุง
อย่าด่าคำรุนแรงนะตอนเนี้ย
คำรุนแรงอย่างเช่น
ตอแหลนี่แรงไหมครับ
ทุกอย่างเลยห้ามด่าคำรุนแรงเลยตอนเนี้ย
จีเซ็ตของอยู่
เพราะว่าตอนนี้เห็นเขาบอกว่าเซิร์ฟโดนปิดไปเพราะว่าบัฟ
ใช่ครับลุงใช่นะเขา
อุตสาหกรรมผมโดนนะ
แล้วตี
เขามีนี่นะเขาบอกว่าเซิร์ฟไหนสนับสนุนความรุนแรงอ่ะใครตีกันอ่ะ เขาปิดหมดเลยนะ
หมดเลยแล้วปืนยิงกันอ่ะ
ก็ปิดไงก็รุนแรงไง
แล้วเกมอื่นอ่ะ
เกมอื่นไม่เกี่ยวครับเขาจะเอาแค่ FiveM ครับ
ไฟมันก็ยิงปืนนะพี่
ก็บอกว่าเกมอื่นไม่เกี่ยวไงครับมันไม่มีข่าวโอริโอไงแก๊งอื่น Free Fire มีโอริโอไหมล่ะ
แน่นะ
ว่าเกมอื่นสร้างแก๊ง
Free Fire
ฮัลโหลคุณนายตายเลยแล้วเหรอ
ฮัลโหลครับ
เอาง่ายๆ
แบบสุภาพนะครับ
อย่าตีกันนะให้เป่ายิงฉุบไปเจอหน้ากันแล้วจับคู่เป่ายิงฉุบใครแพ้ก็นอนโดนห่อ ง่าย
ๆแรงพี่มันรุนแรงนะรุนแรงนะพี่ห่อก็รุนแรงนะ
ๆก็ก็เหมือนเอาคนตายอ่ะเอ้ยเราบอกดีกว่าวะปะ
จีอยู่เลเวลล่างเยอะนะเมื่อกี้ผมเผลอเข้าไปเกือบตาย เดี๋ยวมาแล้ว
ทำไมว่าเลเวลล่างเขาอยู่เลเวล
กูมองว่าตอนเนี้ยอย่าบัฟความรุนแรงโทรบ่อยบ๊อบด้วย
ไอ้บ๊อบยังบัฟควยอยู่เลยอ่ะ
นี่ไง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 
ก็ไม่รู้อ่ะไอ้บ๊อบก็ไม่บอกไอ้บ๊อบเถอะกูไม่ได้ด่าใครเลยไอ้บ๊อบตัวด่าเลย ตัวเลื้อนเลย
แต่เขาประกาศมาแล้วเขาประกาศมาแล้วเขาประกาศมาแล้ว เราก็เล่นกันตามปกติเรียกว่าท่านนะต่อไปนี้นะทุกคน โอเคเปล่าเอาน่ารักนี่แน่นี่แน่โอเคไหม นี่แน่
ท่านจะ
ไหน
จะหนีไปไหนพ่อเท่าจะหนีไปไหน
ตายไหม
ไอ้แกอย่างเงี้ยได้ไหม
แรงแรงแรง
ไอ้ข้าวมันไก่
แต่ตายไหมแรงไปพี่ต้องสลบนะ เสียชีวิตไง
ไปฝรั่งอ่ะเด็ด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 
ปุ้งปุดปุ้ง
เลยนะให้โทรไปบอกไอ้บ๊อบด้วยนะด่ากันพอๆนะถ้าจะด่ากันอะพอๆนะเอาพอๆนะ ท่านแม็ก
โอ้สีแดง
นี่แน่
ไอ้สีแดงออกมาอีกบานอ่ะ
เขาวอยบอกมันเลยพี่
เข้าไปบอกมันเด็กก่อน
เห็นปะ มันเอาเพื่อนมันเอาเพื่อน
เอ๋
จังไหน
ท่านเต๋
ว่าจังไหน
ท่านเต๋
ท่านแม็ก
ท่านเล่นปืนบนรถดีๆนะท่านเต๋
ได้เลยขอรับ
ท่านระวังเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตนะท่านเต๋
ได้เลย เวลา
ไม่ทราบว่าทัพใหญ่ทัพหลวงของมันอยู่ที่ไหน
ได้เวลาที่พวกเราจะเกทาทัพไปโถมพวกพม่ารามันแล้ว
รุนแรงรุนแรงรุนแรง
บัดนี้พวกมันได้เกทาทัพมาที่ประตูเราแล้ว
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
เบลล่างล่าสุดเลยเบลล่างเซ็ตของกันอยู่
เร็วแจ้งมาว่าทัพหลวงของมันอยู่ที่เลเบลล่างขอรับ
ไป แล้วตอนนี้เรามีเวลาคุกกันหรือเปล่าตอนนี้ มีไหมเวลาคุกมีไหมโหล ไม่มีเราเดินทางไป บุกมันเลยดีกว่า ไปทุกคน
นี่ครับเมื่อกี้ผมทำน้ำพวกครับนี่ครับลุง800 วิเพิ่งติดเลย แต่ผมเล่น
ชิโร่เล่นปืนชิโร่เล่นปืนไปไปไป
ไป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 เดินทัพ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 โจมตีโจมตีข้าศึก
เดินทางได้
ได้เวลาที่เราจะเกตาทัพไปแล้ว
ฮัลโหลเวลาดี นายมาโคนายอย่าเสียงดังนะนายอย่าบูทไม้นะ
จ้าจ้า
ก็ได้ไหม
นายเบาๆนะโอเคไหม เราจะคอไฟกันแบบเบา
ๆปาก่อนแรกอย่างแรกเลยเองก่อนเลยน้อง
อ๋อโอเค
ไปดูม้าสีหมอบกูม้าสีหมอบ
นิ่มๆขอนิ่มๆ
ม้าสีหมอกเฮียอะไรม้าสีหมอก มีที่ไหนเลยสัตว์
พี่ตีพูดดีๆพี่ตีพูดเพราะ
อ๋อ อันเดิมนั้นถ้าคิดอะไรเพลินไปหน่อยขอโทษ
มาเนี่ย
ขอโทษ
อินไปหน่อย
ขอโทษพี่อินไปหน่อย
ไหนเนี่ย
จบนี่ไปร้านเกมแล้วไปด่ากันหน่อยเว้ยอัด
<laughs>
สรุปหนักกว่าเดิมอันในเกมด่าไม่ได้เลย
มันอยู่เลเวลล่างเหรอ
ล่าสุดอะประมาณ5 นาทีแล้ว ประมาณโดนกระทืบอะ ไปเรื่อง
โอ้
ฮัลโหลท่านเนวท่านรอเขาด้วย
ดูสูตร สูตร
เร็วยิ่งนัก
สหายแบงค์ตัดหน้าข้าทำไมเนี่ยสหายแบงค์
ท่านพี่ มาไปครับ
ฮัลโหลครับท่านทัพหลวงอยู่ไหนครับ
ของกำลังผ่านหลังโรงพยาบาลครับหลวง
ตอนนี้ตัวข้ากำลังจะถึงเลเวลล่างขออนุญาตไปสเกลก่อนนะ
น้องเมนดิสอยู่ไหนเนี่ย
ฮัลโหลครับหน่วยม้าเร็ว
ได้ไงครับท่านป่า
แจ้ง
แซงทัพหลวงได้ไง
กำลังแซงครับกำลังแซงอยู่ครับ
ท่านปืน
เดี๋ยวฉันไปดูให้ครับเอ้ยคันเอ้ย
ถ้ามองขออนุญาตไปทำมองแป๊บ
ไหมมาตีสอดแนมน่าจะดีกว่านะลูก
สอดแนมดีกว่าถ้ามองมันแปลกๆเหมือนแบบดูใครอาบน้ำ
รู้สึกดี
ข้ากำลังจะเกี้ยวพาราสี เอามือสอดใส่เข้าไปใน
กระเฮียนกระหือรือยิ่งนะ
โอ้
จะถึงแล้วครับท่าน
บริเวณเลเวลล่างนี้ปราศจากศัตรูที่เราจะตามหา
จากศัตรูแปลว่ามันเคลื่อนทัพแล้ว
พวกท่านเกิดการสำรวจอย่าลืมแจ้งกระหม่อม โอ้ยโอ้ย
เลเวลล่างไม่มีเลเวลล่างไม่มี
แจ้งกระหม่อม
กระหม่อมมาผิดเวเทราไปหน่อย
ไอ้แบงค์ไปตามหาดิ
หวยปะมันไปคาไปนี่เปล่า DMP อ่ะ
ไปที่อำนวย ทุกหน่วย
ไปอำนวยเหรอครับ
สั่งพลม้าเร็วไปตรวจสอบที่อำนวยเผื่อพวกข้าศึกและพม่าลามัน
พี่โลเหลือเวลาคุกเท่าไหร่โล
166
โอ้ท่านพี่จิ๋วรอดไหม
อะไรท่านปื้อ
เวลาพวกท่านตีมันตายนะท่านถามมันว่าตายไหมเป็นเสียงน้องสกายนะเล็กๆตายไหมแค่นั้นมันก็ร้อนแล้ว
พี่สกายน่าจะตีกระบาลเราอะถ้าไปแล้วเชีย
ค่าเด็กคุก
ฮะเฮ้ยเฮ้ยบวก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 เฮ้ยไอ้บวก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 ไอ้อำนวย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 กูบัมอยู่บัมอยู่กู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 บัมอยู่
ตำรวจในท่านข้าศึกอยู่ข้างหน้าท่านข้าศึกอยู่ข้างหน้า
อ๋อโอเคโอเคไอ้แม่ทัพแม่ทัพโดนแม่ทัพโดน
มันกินเนินนะมันกินเนินนะ
แม่ทัพโดนแม่ทัพโดน
เฮ้ยท่านชนเลยท่านชนเลย
มัน EMP สี่แยก
เต็มเลย
สี่แยก
ม้าข้าจะไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเขาขึ้นชั้นเอ้ยเอ้ย
มือด้วยก่อนก็ได้เอา
ขึ้นรถ
ข้าล่วงข้าล่วง
ท่านใจเย็นท่าน
พลทหารเราล่วงแล้ว
ข้าอยู่กูข้าอยู่
จะพังแล้วท่านมาข้าจะพังแล้ว
ท่านพี่มาดีขึ้นรถไปเวลานี้เดี๋ยวนี้
วางอุปกรณ์ทำให้รถ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ฮัลโหล
ลงแล้วลงแล้ว
สึกกระเด้งลงรถแล้ว
พร้อมพร้อมเราสู้เราสู้
ล้มล้มล้ม
ท่านกำลังข้ากำลังไป
อินสะดุด
ทิ้งนะทิ้งนะบนรถให้อยู่
ข้าเจอไม้ปีศาจ
ไล่ซ้อมให้ข้าหน่อยข้ายืนฟรีข้ายืนฟรีเล่นเลยเล่นเลย
ข้างหลังตรงนี้มี
ข้ายิงฟรีมากตอนนี้ไม่มีใครเอาข้าลง
เฮ้ยบนเขาบนเขาปูนสี่ช่วยหน่อย
มันเอาเพื่อนเรามามันเอาเพื่อนเราไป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 
ผมชุบอยู่ชุบลงกดอยู่
ตีทำอะไรเนี่ย
ด้วย
เอ้ยล่วงล่วง
มันกัดได้
ล่วง
ชนมาหน่อยชนมาหน่อย
ไฟเรา
ชนมาพี่หน่อยพี่เอารถชนมาหน่อย
มาเอาหน่อยมาเอาหน่อยปืนตีด้วย
ท่านเป๊ปซ้ำหน่อย
เสียชีวิตหนึ่งแล้วชีวิตหนึ่งแล้วดึงหน่อย
เฮ้ยเราตายเยอะนะเพื่อนหายออกจากวอเยอะมาก
หายจากวอเยอะออกตัวแล้วหาเพื่อนหน่อย
ตบเพื่อนหน่อยหลังไฟดันไปหลังไฟเขาหน่อย
ข้าโดนปีศาจ
มาหน่อยมาหน่อยเมนดิสเมนดิสเมนดิส
หาเพื่อนก่อน
หาเพื่อนตามพุ่มเลยหาเพื่อนตามพุ่มเลย
ยิงไหมพี่ปืนพี่ชายพี่ปืน
กินยากัน
ผมไปกินยากันว่ะ
กินอยู่เหมือนกัน
หายเยอะว่ะตามพุ่มหลังบ้านพุ่มหลังบ้าน
ไอเบสวันไม่กินยากันตีมันดิ
ตกไอ้เชี่ยเมนดิสเอาหน่อยดิขึ้นรถขึ้นรถเราขึ้นรถ
ไม่ทันว่ะพี่ปืน
ไม่เป็นไรพี่ซ่อมรถ
เอาหน้าเขากักขึ้นบนเผา
เขาเยอะนะเขาเยอะนะ
กูเพื่อนหน่อย
ไกลๆโอเค
หาเพื่อนหน่อย
ไกลๆเนิร์ด
หาเพื่อนหน่อยนะพี่จะไปหาไอ้แจม
เพื่อนไหนครับ
เขามาช่วยเพื่อนเขาเต็มเลยหาตามแถวพื้น
เพื่อนด้วยนะท่าน
ล่างเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยออน
เต็มเนินเลยท่าน
โทษครับ
เพลานี้เพื่อนหายไปแล้วท่านหาเพื่อนหน่อย
แต่ตามพุ่มครับ
อยู่เนินแอบอยู่พุ่มมาแอบอยู่พุ่มมาหาตามพุ่มเลย
เสียชีวิตหนึ่งเสียชีวิตหนึ่งท่านเสียชีวิตหนึ่ง
ทางโค้งทางโค้งมี
ตากูดีอีกแล้ว
ตรงไหน
ตรงเมนดิสเมนดิสขึ้นมาเมนดิสเจ้าขึ้นมาข้างบนเดี๋ยวนี้
yes yes
ข้าเอา
มาโคขึ้นมาดิ
เบสวันไปซ่อน
ลุงอยู่ไหนอะยิงให้หน่อยได้ไหมนี่
ขึ้นมาขึ้นมาหน่อยเจอเพื่อนแล้วข้างบน
พี่อาตี๋มันมีหลังเขาด้วยนะ ตรงขึ้นไปอะ
ตรงพุ่ม
มึงไปเล่นกับเพื่อนไหม
วะ
เราเยอะมาก
น่ะตรงโคยิงยิงติน
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยมาโคซ้ำหน่อยมาโคปืน
ไม่ยิงไม่เขาไม่เขาไม่
คนเล่นอยู่แล้วมึงจะมาแย่งทำไมล่ะให้มาหาเพื่อนเว้ย
เอาเพื่อนเรานี่หว่าโทษทีน้อง
ตามขุนเขานายท่าน
ชุบเพื่อนหน่อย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 
ไม่ได้ผมโดนยิงซ้ำอยู่
มาตินชุบเพื่อนหน่อยใครนะชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนนอนตายอยู่น่ะ
หน้าเลยข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยไหนข้างหน้าเลย
จากตามขุนเขาในพุ่ม
ตรงไหนตรงไหน
ตอนนี้ข้าโดนยิงอ่ะข้าโดนยิงอยู่ตรงกลางอ่ะ
ข้างล่างมันเต็มเลยข้างล่างอ่ะหาเพื่อน เดี๋ยวพี่ไปชุบเองหลังบ้าน
กลางอ่ะ ชิโร่ท่านชิโร่เอาไปไว้ไหนศพใครหรือเปล่า
ศพของฝั่งข้าศึกครับ
เอ้าไอ้เหี้ยนึกว่าตาย
ไม่ตายไม่ตายตีเพื่อนบ้านเราอยู่แถวนี้คนนึง
ข้าศึกอยู่ตรงกลางเยอะมาก
เพื่อนโดนหิ้วไปท่านพี่ท่านพี่ข้างหลังเข้าท่านพี่อย่าชูหน้าขึ้นท่านพี่
กูเจอเพื่อนโดนคนนึงแล้วนะ
ท่านเพื่อนหาศพเพื่อนบนขุนเขาด้วย
ท่านพี่ข้างหน้าท่านพี่สวยท่านอุ้ยเอ้า
โคตรไกล
มันจะเอาวิ่งไปไหนขนาดนั้นวะไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจวะ มันจะวิ่งไปไหนขนาดนั้นวะแชท
ไอเบนดิส
เจอนมนะเจอนมสดนะเจอนมสดนะ
เจอเพื่อน
หายแล้วไงไม่ใช่แย่แล้วครับโอ้โหผมซวยหรือเปล่า
เขาด้วยเรากลืนแล้วไฟเรากลืนแล้ว
เอาศพเขาไปเลยครับเอาศพเขาไปเลยครับโอ้โหผมแย่แน่เลยอ่ะ
ไปครับข้าไปครับ
เล่นปืนเล่นปืนเล่น
ทำไงดีเนี่ย
โดนม้ากักไกลยิงกดไว้ได้พี่ดิผมทำ
เป็นอะไรที่แย่มากช็อตนี้โอ้โห
หัวหน้าหน่วยของ
เดี๋ยวเพิ่ง
ตะกี้ชิปอะไรล่ะตะกี้ได้ยินนะชิปอะไรอ่ะ
อันนี้ชิปไอ้นี่ครับชิปมันหรือเปล่าชิปมัน
มานี่ มานี่
ท่านพี่ตกท่านพี่ตกท่านพี่
ข้าโดนยิงไม่หยุดเลยยังไม่หยุดยั้งอ่ะ
ไอ้หมอเนี่ยมันไม่รอดข้าแน่
เอาเพื่อนเราไปทิ้งนู่นแล้วทางบ้านคนรวย
ไล่หน่อย
โมหน่อยท่านน้องท่านเพื่อน
ท่านพี่ไล่หน่อยครับท่านพี่
อยู่ขอบเขื่อนขอบเขื่อน
ขอบเขื่อนเลยใช่ปะ
ถนนล้มไหนเอาหน่อยเนาะ
มันจะเอาศพเพื่อนเราไปทาง
ท่านพี่เพื่อนโดนหิ้วไปพี่ท่านพี่จิ๋วท่านพี่จิ๋วต้องรถกระผม เพื่อนพี่ท่านพี่
ช่วยไอ้แบรี่นี่เลย
ข้าได้ศพหัวหน้าทัพฝั่งดีกรีมา
ไหน
ข้าจะไปทิ้งในขุนเขา
ข้าเห็นปี
เขาหน่อยครับผม
อยู่ในห้องน้ำว่าสหาย
ชุบอยู่ใช่ปะเดี๋ยวขึ้นรถพี่นะ
ท่านอยู่ท่าน
ชุบอยู่ครับชุบอยู่ครับ
ใครมันอยู่
เจอแน่นอนหัวหน้าทัพตายเท่ากับแพ้ร้อย
มาดิขึ้นมาดิไอ้เนิร์ดอีกแล้ว
ข่าวบันเทิงศาลยกฟ้องตู้ห่าวราล่าจีนเทา โดยศาลยกฟ้องทุกคดี โดยที่ผ่านตู้ห่าว เป็นคนดีมาโดยตลอด ชาวไทย ต่างชื่นชมตำรวจที่ทำหน้าที่กับคนดีอย่างตู้ห่าวอย่างเต็มที่
ข้าทำให้เขาโกรธ
รอมอ
รอมอ
ไว้ตรงกลางเราคืน
ฆ่ามัน
คืนแล้วคืนแล้ว
ใกล้แล้วท่านพี่ใกล้แล้วอีกกระเดี่ยวอีกกระเดี่ยว
หาเพื่อนไหน
มีน้อง
ข้าไล่แท็ก
แบลลี่อยู่ไหนแบลลี่
ทางฝั่งข้าศึก
เก่งมาก
นี่ยังไม่เจอครับพี่
พลทหาร
ไม่มึงไม่ต้องหาแล้วมาช่วยเพื่อนก่อน
โอเค นี่พี่ตี
โอ้พูดตั้งนานดูพี่ตีพูด
ไม่ใช่แบลลี่มันไอ้นี่
ท่านพี่เปิดที่เดิมท่านพี่เปิดท่านเปิดที่เดิม
นึง
มีพวก
ยาการเริ่มหมดแล้ว
ในแทร็กอะในแทร็กสีดำไล่ชนอยู่
ลงมาเติมคนนึงลงมาเติมคนนึงชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่ข้างคนที่เสก
เสกคืออะไรหรือท่าน
เสกมาคนนี้เสก
ชื่อม้าคนนี้เสกคือชื่อม้า
ช่วยข้าด้วย
อยู่จากบนเขา
ตามได้ทันมาดีชันไปอีกแล้วนี่
ชุบอีกแล้วชุบอีกแล้วชุบอีกแล้วข้างหลัง
หนุมานออกจากพื้นที่โดยด่วน
มารวมแล้วส่งมารวมเลยส่งมารวมเลยส่งมารวมเลย
ท่าน
เอาลากผู้เสียชีวิตมาลงกลางถนน
ถือศพไว้หน่อยครับท่านอย่าปล่อยเขาท่านชุบฟรี
นี่พี่จิ๋วนี่นะผมพี่
ปืนข้าโดนลุมอยู่อีกฝั่งนั้นปืน
มารวมฝั่งเนินได้
ยาเขาชุบอยู่
ฝั่งซ้าย
แล้วเสียชีวิตแล้วเสียชีวิตแล้วท่านเอว
ปืนทางฝั่งซ้ายของซ้ายฝั่งซ้ายของแผนที่ข้ากำลังโดนลุม
ชุบศพแล้วอาจจะโดนชุบแล้วโน้มระวังอันนั้นอาจจะโดนชุบ
มีปืนโรงมีปืนโรง
หางอนหางอนมันอาจจะชุบ
บ้านแหงออน
ยังเหลือผู้รอดชีวิตอยู่นะ
ศพอยู่ริมถนนในพุ่ม
กลางตรงกลาง
ถ้าเราศพไปรวมหน่อย
เฮ้ยมีคนยิงท่านลุงค่ะ
ท่านลุงหน่อย
ลุงหน่อย
การอย่าแย่งกันเราปิดอีโมได้
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
ไม้อย่านัวไม้อย่านัวให้เพื่อนเล่นไม้อย่านัวไม้อย่านัวไม้อย่านัวสวย
ข้าหาม้าศึกข้าไม่เจออะ
รวมครับรวม
กูไม่มีเลยคำฆ่าท่านเนี่ยกูมึงอย่างเดียวเลยอ่ะ
เพื่อนใครหายปะ
เฮ้ยนานแล้วนะตรงนั้นอ่ะ
ข้าเจอยูเซนโบ
ไปพักผ่อนกันแล้วนาย
ท่านดูแล service รถเอ้ยมาท่านหน่อย
ท่านมาดีท่านมาดีกลางไฟหลังไฟบ้านเราบ้านเราท่านมาดีมา
ไอ้หลังไซนะพี่
มาแล้วมาแล้ว
หมดเหรอท่านยังไม่หมด
โหลท่านซ่อมม้าท่านด้วยให้อาหารม้าท่านด้วย
ยังไม่เคลียร์ปาร์คยังไม่เคลียร์
ท่านหายไปไหนหนึ่งคน
อย่าใช้คำว่าเสียชีวิตได้ทำการปฏิ
ท่านหมอมาแล้วท่านหมอมาขอ
ท่านหมอมาอีกแล้ว
ไอ้ไวมาก
หมอมาไวยังวะ
แกมึงเสียชีวิตเป็นหนึ่งเองครับเมื่อกี้
เพิ่งเสียชีวิตคนสุดท้ายเมื่อกี้นี่เอง
ไหนเอ่ยเหลืออีกไหม
หมอครับเพิ่งเสียชีวิตเป็นเมื่อกี้เองครับ
ใช่ครับไฟจบแล้วหมอ
ที่พจรยังไม่อันนี้นะครับยังไม่หยุดเต้นเลยมัน
แล้วครูดาวยังครับ
ให้ครูดาว1 นาทีนะครับหมดตอน26นะ
ดึงมาท่าน
ลุงไปไหนอะลุงไปไหนอะ
26นะ
พอดีไปเจรจากับท่านหมอ
ไปเอารถแป๊บรถผม
เอารถมาเร็ว
มาแล้ว
ศึกข้าหายอ่ะ
โหท่านซ่อมม้าก่อนซ่อมม้าก่อน
ซ่อมม้าเหล็ก
ม้าขาหักม้าขาหัก
ไอ้ท่านบ๊อบท่านก็เหมือนจะมีฝีไม้ลายมือแต่ที่แท้ท่านก็ไม่เอา ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง
10 วิมาติน
แถวบ้านข้าเรียกว่ากละกละกละจก
เหลือสองศพ เหลือสองศพเหลือสองศพ เหลือสองศพ
ไหนครับตรงไหนครับ
เร็ว
ท่านต้องอุ้มแล้วเพื่อนค่ะ
ๆอยู่กลางถนนเนี่ย
มันไม่เด้ง
นี่ไงท่านบ๊อบนี่
ไม่
เนี่ยท่านตี มาพร้อมนะทุกคน พอ เปิด EP หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว
เฮ้อตายแล้วอ่ะ
สมน้ำหน้า
เสียชีวิต มาทำอย่างนี้กับเพื่อนข้าได้เยี่ยงไรเลย
เฮ้ยเอาไปก่อนดิปื๊ดเอาไปก่อนดิพี่ต้องเข็นรถ
เอา เข้าไปแล้ว
ข้ามหมอก่อน
พี่เป๊ป หงอมันแย่งตบแบบต่อมือผมเลย
มันรอดสองเลยนะ
เฮ้ยข้าเจอท่าน
ที่เป็นห่อแย่งได้
ข้าเจอท่านเมดวันอ่ะ
แล้วผมแทงมันผิดไหม
ไหนอยู่ไหนพี่มาติน
เบนวันอยู่กับพี่นี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
เฮ้ยไปเอา
ล่วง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 
มีศพเล่นกับผมนะ
หายมาดีเรียบร้อยหรือไม่
ใครมีห่ออีกปะวะพี่ห่อไปแล้วอ่ะ
ตินมาฝั่งซ้ายหน่อยฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายตรงป้ายอ่ะสี่แยกอ่ะ
เคสเท่านั้น
ตินผมซวย
ตาย
สี่แยก
โดนที่ข้ามาเสิร์ฟข้าชัดๆรู้จักไหม ภาษาฝรั่งอ่ะฝรั่งอ่ะ
ตายแล้วตายแล้วไอ้
ฝั่งไปอากินะ
EMP น้อง
ไม่แล้วไม่มีห่อศพด้วยอ่ะ
ไหนแจ้งเลยเนวกำลังไป
พี่ต้องข้าต้องการห่อศพ
เริ่มต้นเหรอ
ไอ้เจ้าน้องมาตินเจ้ามีไหม
แต่เส้นไปทางอากินะมาตรงนั้นหน่อย
จากไฟไปขวาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันชูเพื่อนอยู่
เจ้าน้องมาตินเจ้ามีไหมห่อศพ
เอาตัวบนรถแท็กหน่อย สามตัวเลยตรงเนี้ย
ข้ามี
น้องดีน้องดีน้องดีฉีกเข้าโคเคนไป
พี่จะเอาข้าไปหรือไม่
เอา
แล้วเดี๋ยวข้าจะไปช่วยเพื่อน
ได้ยินคำว่านอนดินแล้วไม่ค่อยสบายหู
ไม่เอาได้ไหมไอ้เนี่ยเว้นไว้คนหนึ่งได้ไหม
ท่านพี่เลขอะไรเลย
ดิสคนเดียวได้ไหม
นะมีรถแท็ก
187
กิโลทำไมท่านพูดแบบนี้
เฮ้ยใครขับ
187
ทางไปบ้านวาเลนอ่ะ
187ใช่หรือไม่
ใช่
OTR มีตำรวจนะฝั่ง OTR กับ
มาหน่อยพี่เนื้อ
เดี๋ยวข้าจะเอาคนนี้ไปทิ้งเสียก่อน
ขึ้นรถไปแล้ว
มาจากวิ่งมาจากพาวในเมืองดิจะถึงแล้วเนี่ย แต่ว่า
ถ้าได้สองเลยมานั่งกบ
ทิ้งแค่นี้มันเจออยู่แล้วเอาไปทิ้งลึกกว่านี้หน่อย
ไม่เดี๋ยว
เจอเลย
ได้พี่มีเนิร์ดมีถุงห่อไหมเนิร์ด
ไม่ใช่
เอา
คุณเนิร์ดไม่ถึง
ที่มันขึ้นรถใครไปวะมันอยู่บนเขา
มาหาผมที่เดิมได้ไหม
ผมไปห่อแล้วคุณเอว
ไปห่อ
น่าจะสูญเสียความทรงจำตอน28นะ48
เดิมซ้ายถนนที่เดิม
46 46 46
โอเค
อ้าวแต่แล้วกูตามใครอยู่เนี่ยนี่ท่านเดียวเหรอ
ไม่ใช่มันขึ้นเขาไปแล้ว
46เลยเหรอ
เรื่องอ่ะ46กับอีก30วิอ่ะ
6อย่างนั้นเหรอ
นี่อยู่นี่เนวข้างหลังข้างหลัง
เครื่องสูญเสียทุกอย่าง
ข้างหลังคือกลางถนนนี่ แป๊บนึงนะมาตีผมเจอตกเจอคน
ฝั่งไหนพี่เนิร์ด
กลับมาทางเดิมมาทางเขาอะ
อ่าฮะ
มันไล่อยู่โฮมโปรนะ
กลับมาทางเดิมเลยกลับมาทางเดิมเลยเนี่ยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
เพื่อนค่ะ
ไม่เห็นอะ
นี่ใครอะเนว
โฮมโปรนะ
ตรงที่ไฟเหรอ
ไหนในอำเภออยู่ไหนบอกค่าที
เอาไม่ใช่เพื่อนเราโดนซ้ำแล้ว
อยู่ไหน
ที่เดิมตรงไฟ แท็กไปแล้วแท็กไปแล้ว
มันไปไหนแล้ว เฮ้ยมันจุบเพื่อนตรงไฟที่เดิมเลย
เอาห่อไม้ค่าก่อน เร็วพี่เองมาห่อมาห่อ
เฮ้ยผมห่อไปแล้วผมโดนทุบไปแล้วอ่ะปล้นมันได้ปะ
ไหนวะมาติน
ทำศพได้ปะทำศพใหม่ได้ปะ
ถ้าได้อุ้มเบอร์หนึ่งของฝั่งเบี้ยไพ่รายงานนั้นเลย อะไรอ่ะ
โอเคนะ
เข้ามาแล้ว
ไปเหินเข้าค่ายทหารไปอ่ะ
ไอโดนบนเขาโคเคนอ่ะไอโดนบนเขาโคเคน
รถส้ม
ด้านล่างครับด้านล่าง
ส้มน่าจะโนซอปะ
ระวังนะเขาโคเคนมีตำรวจมีฮอมีอะไรดึ้มเลย
ข้าห่อเลยนะ
ของความตุ๋ยละข้างล่าง
เจอกบดำนี่
โคเคนมีนะโคเคนมีนะ
จอดอยู่บนยอด
มีรอด2คนนะขับแท็กดำตอนนี้
ปืนสี่
อีสานรอดนะระวังนะ
แท็กดำปืนสี่
ศาสตร์ไม่รอดอยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
เอาไม่รอดแล้ว
พี่ตี
ดับแล้วนะ
โอ้ยอย่างนี้ก็เยอะนะ
DG ดับ
ท่านตี
จีสี่จบ
โคตรเท่อะพี่ตีโคตรเท่อะจอดที่มีแทงตำรวจโคตรเท่อะ
แทงหมอเถอะ
ผมเปิด EMP ไว้ล้างโคเคนนะครับผมเกมละ
เคนเยอะนะโคเคนเยอะนะต้องย้ายเข่านะโคเคนเยอะมาก โอเคตำรวจลืมเลยอ่ะ
ในเมืองเห็นมีตำรวจไม่เยอะนะครับในเมืองอ่ะ
อุ้มมันอยู่นะอย่าอุ้มนอกเมืองเยอะเรา
ผมเล่น
กระจายหน่อย
ใช่อุ้มนอกเมืองเยอะเขาขี่เขาอะไรก็ได้เขา
ของที่ถ้าโคเคนเยอะก็เรากระจายเขาเลยไม่เยอะแค่ไหน
ท่านพี่มีคันข้างหลังตามมาท่านพี่
เจ้าปาดตูดบั้นท้ายม้ามันเลยอ่ะ
เหมือนมันอุ้มเหมือนกันเอ้ยมันได้ทำการ นั่นแหละท่านพี่
คิดคำไม่ออกอ่ะ
เช็คม้าศึกด้วยนะว่าม้าศึกสภาพร้อยไหม
น้ำมันจะหมดตอนนี้น้ำมันจะหมดตำรวจอยู่3
อ๋อ
ไม่ใช่แก๊ง
อันนี้ท่านลุงท่านลุงท่านพี่ท่านลุงรถแรง
เอาชิโร่ไม่ได้อุ้มหรอ
ไม่ได้อุ้มครับเมื่อกี้ผมเพิ่งออก
เข้าซ้ายเลยท่านชิโร่
มาช่วยพี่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 น้ำมันหมด
มีใครโดนไล่ตรงอินเวดไหมพี่
พี่
จะองค์การเลย
โดนรับหมายสาร
ท่านชิโร่ท่านเอารถขับมาอยู่ทางซ้ายแกไปไหนแล้วท่านชิโร่
ไม่ข้าเบรกไม่อยู่ แรง ไปไหนแล้วผม
นี่อยู่ด้านหลังนี่ท่านชิโร่นี่หลังนี่หลังนี่หลังนี่
นายอำเภอกิ้ง
ผมเห็น
ท่านชิโร่รู้ว่าด่าไม่ได้ที่เรายั่วใหญ่เลยอ่ะดูยั่วใหญ่เลยอ่ะ
ยั่
วตีนเกินยั่วตีนเกินท่านราชิโร่ท่านยั่วตีนเกิน
ข้าเห็นมันพุ่งไปตรงนั้นแล้ว แม่งเอ้ยเป็นเรื่อง
เหมือนจะหลุดแล้วนะพี่ตี โอ้ยไม่
ยังไม่หลุดยังไม่หลุดยังไม่หลุด น้ำมันจะหมด ท่านน้องมาตินน้ำมันจะหมดน้ำมันข้าจะหมด หมาแม่ทัพกำลังจะหมดแรง
ของท่านคือม้าอะไรหรือ
ไม่ใช่ไหมครับตี
ชน ยอด
ท่านเป๊ปท่านเป๊ปท่าน
อยู่บ้าน JK นะครับแถวบ้าน JK
ญาติอยู่บ้าน
เข้าเมืองนะ
ตำรวจ
ขี่ม้าพันแท็กจากยุโรป
ข้ากำลังควบม้าเซ็กเทาคู่ใจของข้า
มีนะครับท่านผมกำลังโดนไล่
คือไหนของเมืองเนี่ยแบงค์
โอ้ยยืนนานมาก
ผมอยู่งัดร้านตรงสเตเดียมครับพี่เติมน้ำมันอยู่
โอเค ไปทางตึกลุงนะบอกไว้ก่อน
โอเค
เก็บไม่น่าได้ไปก่อนละเหมือนโดนดักเลย
ต้องไปก็ได้พี่ตำรวจในเมืองไม่มีเลย
ไม่ช่วยตรงไหนบอกนะมือว่าง
ข่าวธุรกิจโจรขโมยรถเหิมยิงสู้ตำรวจสุดท้ายถูกวิสามันหนึ่งหนีไปหนึ่งเมียท้อง9 เดือนช็อกถามทำเกินไปไหมร้องผัวเป็นคนดีชาวเน็ตถามดีกี่โมง
มันมาตอนไหนวะ
ช่วยไหม
ยังครับพี่มันยังไม่ไล่แต่แบบตึมเลยไอ้เข่าค่ายทหาร
พี่ชุบได้แล้วชุบได้แล้ว สุดหมด
ไอ้มีแล้วครับผมออก
ตึมเลยนะ4-5 คันกับฮอลำหนึ่งอะได้ใคร
โอ้ชิโร่เจออินซีสินะ
ตำรวจไล่
อะไรวะอินซีแหละ
เขาเอแซ
ยึบหลบ
โฉมแน่
ท่านตำรวจ
3 ล้านนะ ฝั่งของซุนนะแบงค์โอเคไหมแยกกันคนละฝั่ง
อะไรนะพี่ผมอยู่แถวอุตสาหกรรมครับ
ปัญญาเลยพี่ออกมาเมืองแล้ว
ข้าอยู่ตรงสุสาน
ใครอยู่เขาแลบระวังด้วยตำรวจ48 1คันไล่ฆ่าอยู่
ไหนครับท่าน
เอแซ
ครับ
พานค่ายทหารนะพี่โดนไล่อยู่
ไปเกาะของพี่แล้วโชคดี
ถ้าตำรวจ ถ้าทำงานร่วมกันอย่างนั้นหรือ
ท่านตำรวจ
โอเคมันเอารถกูไปอีก สุดยอดตำรวจ อีกคนยิง อีกคนยิง อีกคนเตะ